คุณผู้ชมทุกท่านครับนี่คือยอดแต้วหรือว่าผักแต้วหรือว่าผักแต้วแดงหรือว่าทางภาคอีสานที่เขาเรียกว่าผักติ้วนั่นเองนะครับเป็นผักที่มีรสชาติเปรี้ยวอมฝาดนะครับและเหมาะสำหรับในการใส่ต้มยำหรือว่าแกงอะไรต่างๆที่เราต้องการความเปรี้ยวนะครับเรียกว่าจะเอามาทำต้มยำทำแกงได้ทุกเมนูกันเลยทีเดียวครับและเหมาะสำหรับในการกินสดๆนะครับกินสดๆนะครับเป็นเครื่องเคียงหรือว่าเหมือดบ้านผมเรียกว่าเหมือดนะครับกินกับอะไรได้ทุกอย่างนะครับกับน้ำพริกนี่อร่อยมากๆเลยครับและเมนูของผมวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูนะครับยอดผักแต้วสดๆนี่แหละครับจิ้มกับน้ำพริกกะปินะครับและมีน้ำพริกปลาทูนิดหน่อยนะครับปนๆกันไปนะครับอร่อยแน่นอนครับสำหรับผักแต้วเพราะผักนี้จะมีเอกลักษณ์ความเฉพาะตัวของเขานะครับนั่นคือความกรอบนะครับแล้วก็มีความมันความเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลากินนะครับจิ้มน้ำพริกกะปิลงไปได้เด็ดปลาทูลงไปตรงกลางนะครับหอมไปด้วยกันนะครับเคี้ยวไปนะครับความฝาดนะครับจะเข้ากับเนื้อของปลาทูหอมอร่อยมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับและที่สำคัญนะครับดอกของเขายังกินได้นะครับดอกของเขาเนี่ยครับจะเหมาะสำหรับเอาไปยำเอาไปอะไรต่างๆนะครับยำใส่ไข่มดแดงนะครับใส่ยอดของผักติ้วดอกผักติ้วเรียกอร่อยมากๆเลยครับและเมนูสำคัญที่อยู่คู่ยอดแต้วมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนั่นคือต้มยอดแต้วใส่กับปลาแห้งนะครับเปรี้ยวๆสดน้ำคุณผู้ชมเอ้ยมันได้รสชาตินะ